สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งคนเราย่อมมีจุดเปลี่ยนชีวิตด้วยกันทั้งนั้น จะดีจะร้ายเจอแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรือสิ่งดีๆก็รับกลับไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องอะไร มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกแปดเหรียญนะคะ King of Swords เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ Wheel of Fortune Ace of Pentacles ห้าดาบนะคะ หนึ่งถ้วย อัศวินถ้วยนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็น Lover เป็นราศีที่กำลังเจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีมากๆนะ โดยเฉพาะคนที่ขยันทำมาหากินนะคะ กำลังที่จะได้รับนะรางวัลแห่งความขยัน รางวัลแห่งความภาคเพียรนะ กำลังนั่งนับเงินกันเพลินเลยนะคะ ซึ่งมันก็นะมาจากความขยันของคุณล้วนๆเลยนะ อยากได้อะไรต้องลงมือทำ ถ้าขี้เกียจนี่จบเลยนะคะนะก็ไพ่กำลังสื่อว่านะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะหรือบางท่านที่กำลังจดจ่อทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็ถึงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะนะการรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว ก็จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีนะผลกำไรที่เป็นกอบเป็นกำหรือเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะเงินที่มันมาจากความสามารถจากพรสวรรค์นะใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งทำงานเก่งนะคะมีความโดดเด่นมีความเก่งที่ดูจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณทำเงินได้มากยิ่งขึ้น หรือจะมีโอกาสในการคว้าเงินก้อนโตมาเป็นของคุณก็ได้นะคะได้รับโอกาสดีๆนะที่จะหาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการเก็บเงินเพิ่มขึ้นก็ได้นะอาจจะมีความคิดอยากจะ มีบ้านนะคะสักหลังหนึ่งหรือมีรถสักคันหนึ่งคืออยากมีทรัพย์สินนะที่มันเป็นของตัวคุณเองมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณขยันนะทำงานหาเงินมากขึ้นพอคนเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนอ่ะเราก็จะมุ่งมั่นนะทำเป้าหมายนั้นให้ประสบความสำเร็จนะมีแรงใจมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็ในเรื่องของการทำงานนะก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยมีไพ่ คิงนะคะ of Swords ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความหนักแน่นนะมุ่งมั่นกับการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นแต่ก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะอย่ากดดันกับชีวิตของคุณมากเกินเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นความเครียดก็ได้นะบางทีเราทำอะไรได้เราแบบว่าหวังกับสิ่งนั้นมากเกินไปพอไม่ได้ดังหวังอาจจะด้วยมีบางอย่างที่มันเหนือการควบคุมมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวเราแต่มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่มันเหนือการควบคุมมันก็พลอยทำให้เราแบบหมดกำลังใจนะรู้สึกนอยได้ก็ พยายามที่จะยอมรับนะคะกับบางสิ่งบางอย่างให้ได้หรือปล่อยวางนะกับสิ่งที่มันเหนือการควบคุมมันก็จะทำให้เราไม่เครียดรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะทำอะไรอ่ะก็ทำเต็มที่แหละแต่เราก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินใครกดดันเราช่างเขานะเราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้ว่าเออเธออย่ามากดดันอะไรฉันอะไรอย่างนี้นะคะอ่าเราไม่สามารถไปบอกได้แต่เราก็อย่ากดดันตัวเราเองนะก็ปล่อยจอยบ้างในการใช้ชีวิตนะคะอย่าเครียดเกินนะเราอาจจะไปเที่ยวผ่อนคลายสมองไปรับพลังบวกพลังงานดีๆกลับมามันก็อาจจะช่วยทำให้เราคลายความกังวลคลายความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นหรือการที่เราจดจ่อกับการทำงานมากเกินมันก็ทำให้เรา มีความทุกข์มีความเครียดได้ก็หาเวลาให้คุณมีความสุขบ้างนะคะไปทำในสิ่งที่มันจะสร้างความสุขทำกิจกรรมที่คุณชอบที่คุณรักไปเที่ยวไปเล่นกีฬาหรือไปทำกิจกรรมช่วยเหลือคนอื่นหรือไปทำเกี่ยวกับทางด้านศิลปะก็สามารถทำให้แบบฮีลใจเราทำให้เรามีความสุขจิตใจเบิกบานก็ได้นะคะนะแล้วก็ทำงานระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะนะไม่ไหวแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะเอาเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราก่อนหรือการที่ คุณเริ่มมีสัญญาณของการไม่ค่อยสบายบ่อยๆมันก็เลยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะเลือกกินขึ้นนะหรือหาเวลาออกกำลังกายก็ได้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีนะกับสุขภาพจิตแล้วก็ร่างกายของเราด้วยนะคะเนี่ยใครที่วางแผนนะจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่พวกอสังหาบ้านที่ดินคอนโดมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของเพราะว่ามีไพ่ Wheel of Fortune โดดเด่นทางด้านอสังหานะคะหรือใครที่มีอยู่แล้วนะที่กำลังจะ ประกาศขายนะก็มีโอกาสขายได้ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะเนี่ยมีไพ่ Ace of Pentacles มีไพ่เงินประกบกับไพ่อสังหาด้วยนะคะ อาจจะมีโชคลาภนะจากทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะที่ได้มาในรูปแบบของมรดกตกทอดก็ได้นะจากน้ำพักน้ำแรงของเราก็ได้นะล้วนแล้วดีทั้งนั้นเลยนะคะ หรือชีวิตนะจากที่ติดขัดติดขัดเรื่องเงินก็จะค่อยๆคลี่คลายดีมากขึ้น แต่เราก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะ ติดขัดเรื่องงานนะก็จะมีคนมาช่วยเหลือเรา หรือเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้เป็นอย่างดีนะคะนะปัญหาก็มีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้เราทุกข์ก็จงค่อยๆแก้ไปทีละเปราะนะทีละอย่างมันก็จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของ อาอาจจะมีความคิดเห็นขัดแย้งนะในกลุ่มเพื่อนหรือเป็นสังคมที่เราอยู่ก็ได้ สังคมการทำงาน คือเราต้องทำงานกับคนหมู่มาก หลายคนมันก็หลายความคิดนะก็ต้องยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เราอาจจะนำความคิดเห็นดีๆของคนอื่นมาปรับใช้กับตัวเราก็ได้นะคะ อาจจะไม่สามารถใช้ได้ในปัจจุบัน แต่ในอนาคตก็อาจจะนำไปปรับใช้ให้มันเกิดกับประโยชน์กับตัวของเราได้ หรือบางสถานการณ์เราอาจจะต้องอาลดอีโก้ตัวเองลงบ้าง อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือนะจากคนอื่น คืองานบางงานนะเราไม่สามารถทำเพียงลำพังได้ อาจจะต้อง ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ ได้รับคำปรึกษา ได้รับคำแนะนำนะจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ หรือที่เขามีคุณวุฒิมีวัยวุฒิที่มากกว่าเราก็ได้นะคะ แต่ก็ระวังจะขัดแย้งนะกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ก็ขอให้มี สัมมาคารวะนะคะ มีแบบ ใครที่แบบอาวุโสกว่าเราเราก็ เหมือนกับว่ายอมรับในความสามารถหรือมีความเคารพนะก็จะทำให้เราได้รับความเมตตาเอ็นดูที่มากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักแท้นะคะ หรืออาจจะเป็นรักแรกของคุณก็ได้นะที่จะทำให้คุณหัวใจของคุณดูกระชุ่มกระชวยนะมีกำลังใจในการทำงาน มีกำลังใจในการเรียนก็ได้ บางทีคนเราพอมีแฟนมีความรักเนี่ยมันเหมือนทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะ เปลี่ยนแบบมีความสุขขึ้นนะจากที่ดูเหี่ยวเฉาไม่มีกำลังใจก็ดูจะ มีชีวิตชีวา มีแรงฮึดสู้นะดูสดใสมากขึ้น ชีวิตก็ดูจะมีเป้าหมายเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ อาจจะเจอกันจากการทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน หรือเป็นคนใกล้ตัวของคุณนั่นแหละ หรือไม่ก็อาจจะอาจเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะอัศวินถือถ้วยนะคะ อาจจะพบรักจากคนแดนไกลรู้จักกัน ผ่านสื่อโซเชียลก็ได้นะแต่ก็ต้องดูด้วยเพราะว่าอาจจะมีพวกมิตรทั้งหลายแปลกปลอมมานะคะยังไงก็มีสตินะกับเรื่องของความรักให้มากๆนะคะแต่ก็ระวังด้วยนะว่าคนที่เข้ามาจีบเราเนี่ยมันก็มีปะปนเยอะนะคะคนดีจริงใจก็มีนะคนที่หวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็มีเข้ามาด้วยเราก็ต้องคัดสรรนะคนให้ดีอาจจะต้องใช้ระยะเวลานี้แหละที่จะช่วยคัดกรองคนนะคะนะก็จะทำให้เราจะได้รู้แน่ชัดว่าใครคนไหนนะคือคนที่ใช่คือคนที่ดีกับเราจริงๆนะคะหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคนที่ มีแฟนแล้วนะคะความรักช่วงนี้นะก็ดูโรแมนติกสดใสเคยหวานอย่างไรก็ยังคงหวานต่อไปนะต่างดูแลใส่ใจนะต่างเป็นกำลังใจให้กันและกันดีมากๆนะได้กำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวจากคนรักก็เหมือนเป็นพลังวิเศษยามท้อนะยามที่หมดหวังก็นี่แหละค่ะกำลังใจล้วนๆเลยแต่ถ้าเรานะไม่เคยได้กำลังใจจากใครก็กำลังใจจากตัวของเราเองนี่แหละที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะคะก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆมันก็จะทำให้เรามี แรงสู้นะมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นราศีนะที่จะได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีที่มาจากความขยันความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณเองนะมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองมีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนโตนะที่มาจากความสามารถหรือได้มา จากบรรพบุรุษนะคะได้มาจากเหมือนเป็นอาจจะเป็นทรัพย์สินมีค่าจากบรรพบุรุษก็ได้นะที่เราสามารถนำไปต่อยอดทำในสิ่งที่คุณปรารถนาให้ประสบความสำเร็จได้แต่ก็ระวังว่าอาจจะมีความขัดแย้งนะจากคนที่มีอายุมากกว่าหรือการทำงานที่อยู่กับคนหมู่มากอยู่ในสังคมผู้คนหลากหลายมันก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันบ้างก็อยากจะให้ยอมรับนะคะความคิดเห็นซึ่งกันและกันมันก็จะเป็นผลดีนะกับการทำงานและก็การใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะความรู้สึกดีๆเจอรักที่ดีหรือเจอมิตรแท้เพื่อนแท้ที่จะมาคอยช่วยเหลือคอย support ซึ่งกันและกันก็ได้นะคะนะได้รับพลัง ความรักนะที่จะเป็นเหมือนพลังวิเศษที่จะทำให้คุณมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะในการจะทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จได้นะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีตุลก็ขอให้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่ การกระทำของตัวเราเองนะเราทำดีย่อมได้ดีแต่ถ้าเราทำไม่ดีนะขี้เกียจรอคอยวาสนารอคอยโชคชะตาอย่างเดียวชีวิตมันก็คงจะสำเร็จได้ยากนะดังนั้นก็ขยันเพียรพยายามเข้าไว้นะคะชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ